ในสังคมแห่งพระพุทธศาสนา ถ้าจะเทียบอย่างทหารแล้ว ก็คือทหารผู้ออกแนวรบ แล้วทำหน้าที่ต่อการรบทุกๆประเภท ไม่ว่าข้าศึกจะมาทางด้านใดเป็นหน้าที่ของทหารผู้ที่ ก้าวเข้าสู่สงครามแล้วจะต้องทำหน้าที่ให้เต็มกำลังความสามารถขาดดิ้นในจิตใจ หากว่าชีวิตเหลือมาก็ให้มีชัยชนะถ้าไม่เหลือก็ มอบไว้กับความกล้าหาญ คือตายด้วยความกล้าหาญชาญชัย ไม่ท้อถอยต่อ ปัจจามิตรที่จะมาจากจตุทิศ นี่เรื่องของทหารที่ทำหน้าที่ ในแนวรบต้องเป็นอย่างนั้น ถ้าจะเป็นผู้ขี้ขลาดหวาดกลัวแล้ว อย่างไรก็ต้องจมเป็นแน่นอน มีนักปฏิบัติย่อมเป็นเช่นเดียวกับทหารที่ออกแนวรบแล้ว เวลานี้ต่างท่านต่างสละมาจากบ้านจากเรือน สละทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งที่เราสละทั้งหมดนั้นล้วนแล้วแต่เป็นของมีคุณค่ามากทั้งนั้น พ่อแม่ก็มีคุณค่ามากญาติตรงทุกสิ่งทุกอย่างสมบัติที่มีมากมีน้อยทั้งๆที่ยังไม่มีก็เป็นสิ่งที่ต้องมีขึ้นโดยการสาะแสวงหามาเป็นสมบัติของตนและเป็นของมีค่าเหมือนกันกับโลกทั่วๆไป แต่เราสละ มาโดยสิ้นเชิงไม่มีสิ่งใดที่จะเหลือ หากว่าเรายังมี เป็นอยู่ในฆราวาส โลกเขามีอย่างไรเราจะต้องมีอย่างนั้นลูกก็ต้องมีเพราะจะต้องมีเมีย นี่เมียเราก็สละเพื่อให้โลกเขาเสีย ทานเสียโดยสิ้นเชิง ลูกก็เป็นว่าทานไปด้วยสมบัติสิ่งของเงินทองทุกสิ่งทุกอย่างที่ เป็นของเคยหวงแหนและโลกเคยหวงแหนมาประจำโลกนั้นเราสละเสียสิ้นไม่มีสิ่งใดเหลือภายในจิตใจ จึงได้มาถวายตัวเป็นศากยบุตรเรียกว่าเป็น บุตรของพระพุทธเจ้าที่บริสุทธิ์ผู้กล้าหาญชาญชัย ในทำหน้าที่แห่งการรบ กิเลสตัณหาอาสวะโดยพระองค์เองไม่มีใครที่ช่วยเหลือพระองค์แม้แต่นิดหนึ่ง นอกจากเขาจะให้ทานไปตามธรรมดาที่เรียกว่าเป็นเสบียงกรัง พออาศัยยังชีวิตให้เป็นไปในวันหนึ่งวันหนึ่งเพื่อสงครามภายในได้แก่ระหว่างกิเลสกับจิตใจหรือกิเลสกับธรรมะ พระพุทธเจ้าสามารถ รบสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ด้วยความกล้าหาญชาญชัยเอาเป็นเอาตายจริงๆผลที่ปรากฏก็ เป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมานั่นแหละคือผลอันยิ่งยวดไม่มีสิ่งใดจะเสมอได้ ถ้าเรียกว่าสมบัติก็คือโลกุตระสมบัติหรือนิพพานสมบัตินี้เกิดขึ้นมาจากความกล้าหาญของพระพุทธเจ้า